More, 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 stretch more. Ah, lift it up, lift it up, stretch. Ah.
Someone watch, my no baby watch. I think we're making it die.
Oh no.
I know what's happening.
ยืดได้อีก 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 โอ้โห วาลิน เต็มขา เต็มแขน เอา น่ากิน เอายืน เอาโอ๊ยตาย แย่แล้ว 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 วาลิน ติดเสื้อไหมเนี่ย ติดเสื้อไหมเนี่ย ไหนมาดูสิ
How about me? How about me?
How about me? How about me? อือหือ โอ้โห โอ้โห วันนี้ Daddy จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบ อาจจะไม่ไฟกระพริบอย่างเดียวอาจจะไหม้การบินผ่าน โอ้ my god
Oh my goodness.
จะไหวไหมเนี่ย จะไหวไหมเนี่ย รถไฟลงไหม
น่ากลัวที่สุด
เออน่ากลัวที่สุด เป็นการ grill ครั้งแรกของปี ไฟแรงมาก พี่เจมเป็นคนไฟแรง เข้าไปดูอาหารหน่อย ก็ยังพอได้อยู่